สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับ สูตรนี้นะครับ จะเป็น สูตรวิ่งบนล่างนะครับ4ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ จะเป็นสูตรที่2นะครับ หลังจากสูตรที่1ที่ผมได้ลง ให้ไปเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ จะเป็นสูตรวิ่งบนล่างนะครับ มา 1-2 ตัวนะครับ สูตรในการคำนวณนะครับ จะใช้นะครับ หลัก10และก็หลักหน่วย2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ในการคำนวณนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับของงวดวันที่16เมษายน65นี้นะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ ว่า สูตรเดินมายังไงนะครับว่าเข้ากี่งวดนะครับ วันที่17มกราคม65นะครับ เลขที่ออกนะครับ880 159เลขท้าย2ตัวออก92นะครับ สูตรในการคำนวณนะครับจะใช้หลัก10หลักหน่วย2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ในการคำนวณนะครับ ก็ทำเป็นแบบที่ผมได้ ทำตามนี้เลยนะครับ หลัก10คือ5นะครับ หลักหน่วยคือเลข9นะครับ หลัก10ล่างนะครับ คือเลข9นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลข2นะครับ นำมาลบ1นะครับ5ลบ1ได้เท่ากับ4นะครับ9ลบ1ได้เท่ากับ8 9ลบ1ได้เท่ากับ8 2ลบ1ได้เท่ากับ1นะครับ1กุมภาพันธ์65นะครับ เลขที่ออกนะครับ308 30นะครับ เข้าที่เลข8นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ งวด1 กุมภาพันธ์ 65นะครับ เลขที่ออกนะครับ944 308แล้วก็30นะครับ จะใช้หลัก10บนหลักหน่วยบนแล้วก็หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างในการคำนวณเหมือนเดิมนะครับ0 ลบ 1ได้เท่ากับ9 8 ลบ 1ได้เท่ากับ7 3 ลบ 1ได้เท่ากับ2 0 ลบ 1ได้เท่ากับ9นะครับ17 กุมภาพันธ์ 65นะครับ ออก597แล้วก็57นะครับ เข้าที่เลข9นะครับ หลัก10บนนะครับ แล้วก็7นะครับหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เข้าที่2ตัวบนนะครับ งวดต่อไปนะครับ17 กุมภาพันธ์ 65นะครับ เลขที่ออก098 597 57นะครับ9 ลบ 1ได้เท่ากับ8 7 ลบ 1ได้เท่ากับ6 5 ลบ 1ได้เท่ากับ4 7 ลบ 1ได้เท่ากับ6นะครับ1 มีนาคมนะครับ65นะครับ ออก905แล้วก็07นะครับ งวดนี้นะครับหลุดนะครับ ต่อไปนะครับ งวดวันที่1 มีนาคม 65นะครับ เลขที่ออกนะครับ061 905แล้วก็07นะครับ หลัก10บนนะครับคือเลข0นะครับ หลักหน่วยบนคือเลข5นะครับ หลัก10ล่างคือเลข0หลักหน่วยล่างคือเลข7นะครับ0 ลบ 1ได้เท่ากับ9 5 ลบ 1ได้เท่ากับ4 0 ลบ 1ได้เท่ากับ9 7 ลบ 1ได้เท่ากับ6นะครับ16 มีนาคม 65นะครับออก867แล้วก็03นะครับ เข้าที่เลข6นะครับหลัก10บนนะครับ หลังจากที่หลุดนะครับงวดเมื่อกี้นะครับ ก็มาเข้างวดที่1 มีนาคม 65นะครับ ก็ถือว่าเดินต่อนะครับ ต่อไปนะครับ16 มีนาคม 65 เลขที่ออก737 867 แล้วก็03นะครับ6ลบ1ได้เท่ากับ5 7ลบ1ได้เท่ากับ6 0ลบ1ได้เท่ากับ9 3ลบ1ได้เท่ากับ2นะครับ1 เมษายน 65นะครับเลขที่ออกนะครับ618แล้วก็10นะครับ เข้าที่ เลข6นะครับ หลักร้อยบนนะครับ ก็เข้านะครับงวดนี้นะครับ ต่อไปนะครับไปคำนวณนะครับของงวดวันที่16 เมษายน 65 นี้นะครับ จะใช้นะครับ ผลของการคำนวณของงวดวันที่1 เมษายน 65 นะครับ เลขที่ออกนะครับ9 7 0 6 1 8 แล้วก็10นะครับ หลัก10บนนะครับคือเลข1นะครับ หลักหน่วยบนคือเลข8นะครับ หลัก10ล่างคือเลข1นะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างคือเลข0นะครับ นำมาลบ1นะครับ1ลบ1ได้เท่ากับ0นะครับ8ลบ1ได้เท่ากับ7 1ลบ1ได้เท่ากับ0นะครับ0ลบ1ได้เท่ากับ9นะครับ ผลในการคำนวณนะครับของงวดวันที่16 เมษายน 65 นี้นะครับ4ตัวมา1-2ตัวนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ คือเลข0เลข7เลข0แล้วก็เลข9นะครับ0มา2ตัวนะครับคือตัวเด่นนะครับ0นะครับ ก็ นำไปจับคู่กับตัวที่ท่านชอบนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ